สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องกันเก่งวันนี้เราจะพามาดูข้างบนกัน ถ้าพร้อมแล้วก่อนที่จะไปดูคุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันเก่ง ให้ถึงยี่สิบ sub ด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้ว คุณ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้นะเราอยู่ที่ ห้องที่หนึ่งนะคะห้องที่หนึ่งก็เป็นห้องห้องถ่ายรูป ห้องถ่ายรูปของเราก็จะมี ฉากแสนสวยด้วย มีฉากด้วยนะฉากสีขาวต่างๆและตรงนี้คือหน้าต่าง และตรงนี้คือ บริเวณเก็บของกันนะกันนี่คือภาพประติมากรรมที่เราทำไว้เองนะ นี่ ใครที่ยังไม่ได้เห็นภาพประติมากรรมก็ลองให้เห็นกันนะ อ่า เมื่อก่อนเป็นห้องถ่ายคลิปแต่ตอนนี้เราไม่ใช้แล้วเพราะเราใช้ว่าเราก็เอา เราเนี้ยก็จะกลายเป็นห้องถ่ายรูปกับห้องเก็บของไปเลย มาเราไปดูที่ต่อไป ห้องที่สอง คือห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า คุณดูห้องเก็บเสื้อผ้า มีกกนมีเสื้อ มีกางเกงอะไรด้วยกันด้วยนะ อ่าแล้วนี้มีของอีกนี่เป็นเสื้อผ้าใส่ราวนะ แล้วนี้มีเตารีดผ้านะแล้วก็มีทีวี ทีวีเนี่ยไม่ได้ใช้แล้ว ป่ะ แล้วพาไปดูไฮไลท์ ไฮไลท์ของนี้ก็คือ นี่เลยนี่คือห้องนอนอ่านี่คือกระจกของตู้เสื้อผ้าและนี่คือกระจก ห้องเครื่องเครื่องเย็นนะคะ คืออะไรงามๆเลยนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะบอกว่า แม่บ้านอะนอนที่นี่ด้วยปะ ใช่แม่บ้านนอนที่นี่ด้วย นะ นี่ ที่นอนเราคือตรงนี้นะ แล้วก็ที่นอนของแม่บ้านอยู่ตรงนี้แล้วก็มีทีวี นะเตียงใหญ่เบ้อเร่อเทอแล้วพามาดูห้องน้ำข้างบนกันห้องน้ำข้างบนจะเล็กกว่าข้างล่าง อ่า ไกลอย่างนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ นะจบไปแล้วนะคะ มาถึงมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะกับ ช่วง การเป็น เดอะเก๊ง of Subscriber นะคะ ก็ที่เราทำวันนี้ก็คือว่าเมื่อคืนเราได้สิบ sub มาแล้วนะ คุณต้องกดอีกสิบ sub เพื่อไปต่ออีกยี่สิบ sub นะ นะ กับกล่องอันทรงเกียรติของเราในวันนี้ มีใครที่ติดตามมั่งสองคน
ตึง มีเกมกับ อ่ะเราเปลี่ยนเป็นสีคนนะ นี่ แล้วก็คนต่อไป สองคน เออ สองคนแล้ว ตื้อ และคนสุดท้าย นี่ โอเคทุกคน ก็ จบแล้วนะคะกับสี่คน แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่วยกด subscribe กันด้วยนะคะ กด subscribe เสร็จแล้วแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์คำว่าเชโดนะคะ นี่คือการรายงานตัว โอเค
วันนี้เราลาไปก่อน บาย